เขาเล่นในคอม เขาเล่นในคอมแล้ว
กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ Office Ranger นะฮะผมดีเจบาสครับ
เจี๊ยบครับ
นี่ค่ะ
ยูครับ
อ่านะฮะคาดว่าไม่ออฟฟิศมีกันแค่นี้นะครับ Producer ก็เหงานะฮะ
ได้
วนกันอยู่แค่นี้
วนกันอยู่แค่นี้นี่นี่เยอะสุดแล้วนี่เยอะสุดนะ
เยอะสุดแล้ว
ใช่ใช่
นี่นี่อันดับหนึ่งของดีเจครับอันนี้รอบที่สองนะครับ
รอบสองรอบสองครับ
อ่านะฮะวันนี้เป็นเกมเกี่ยวกับปัญหาชาวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออเขา brief ผมมาแค่นี้จริงๆนะครับกติกาเป็นยังไงไปดูกันฮะ
ครับ
ผมไม่อยากจะพูดเด็กๆนี่ผมไปตอบคำปัญหาเชลมาแล้วนะครับออกทีวีนะครับ
ปัญหาเชล
อืม แล้วแต่
ตกรอบ
เจี๊ยบอ่ะเจี๊ยบมั่นใจแค่ไหน
ผมนี่ตอบคำถามชิงรางวัลประจำ
<laughs> นี
ไม่ได้
่ <laughs>
บาสกับเจี๊ยบเลือกโจทย์ไหนครับเอ้ย
หายพี่เจี๊ยบเลือกเลย
คำถามไหน
เอาเอา B ดีกว่า
บี
B ดีกว่า
เอา B
ใช่
B ดีกว่าเพราะว่า
ครับ
A เนี่ยเขาจะรันโจทย์ยาก
พี่เจี๊ยบชอบหินบี
ๆนะ
ไป
B เป็นความรู้รอบตัวและความจำเหตุการณ์นายวันวันเกิดขึ้นปีไหน ขอเป็นปีพศ
พศ ลบไปสิบเก้าปีปีนี้สองห้าหกสาม
ไม่นี่จริงๆมีช้อยให้นะนี่กดเลยนะจริงๆมีช้อยให้อ่ะกดยอมกดแล้วโอเคไม่ไม่อ่านช้อย
ใช่ อ่านาบอกช้อยมา <laughs> อะไรวะ
กดก่อนอ่านช้อยได้ยังไงเรา
มันสิบเก้าปีมันต้องลบสิบเก้าปีสองห้าหกสามลบสิบเก้าปี สิบสามทดเหลือสี่สี่
มีเวลาไหมมีเวลาจับไหม
ไม่ได้เพลงคุ้มมองมาด้วย อะไรวะสองห้าลบให้หน่อยสิอ่าสองห้าสี่สี่อ่า
สองห้าสี่สี่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เห็นไหมล่ะ ไหนไหนไหน เลือกไข่นะครับนี่ เห็นไหมอันนี้ไม่เอาไข่เน่าเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรริมริม
เฮ้ย ขนมสริม
เบาเบาถือว่าเบา
อ่ะ
แดกได้ด้วย
โอ้ทำอย่างนี้อย่าไหว้ดีกว่าอย่าไหว้ดีกว่า
มือมือมือขาดปะ
สอง สาม
เหี้ยนะหน้าพี่เจี๊ยบแม่งตลกมาก ว่าโอเคครับพี่พร้อมครับคำถามต่อไป
คำถามต่อไป สงครามโลกครั้งที่สอง เกิดขึ้นในปีพศใด ระหว่าง สองสี่แปดสอง หรือ สองสี่แปดแปด หนึ่ง
สองสี่แปดแปด
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
ชอบความมั่นใจ
แต่มันน่าจะถอยๆนะ
ชอบความมั่นใจ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองสี่แปดสอง
เออ ขนมเต้าส่วน
เฮ้ยช่วงนี้ ช่วงนี้เน้นของหวานช่วงนี้เน้นของหวานจริง
เอ้ยทำไมของหวานมันไปหมดแล้วนะครับอัน่นี้นะครับขนมเต้าส่วนนะฮะ
ใช
หนึ่งสองสาม
เหมือนขี้โมกเลย เจี๊ยบ สงสารเจี๊ยบ
ยืดน่าเกลียดมากเลยอะ พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบติดหนี้พนันอะไรเขาเขาถึงเรียกพี่มาเล่นเนี่ยฮะเอาจริงฮะ
คงจะแค้นพี่มากๆอ่ะ
พี่ซี่ใช่ไหมเออใช่ไหม
เออ นะเดี๋ยวมีบิ๊กเทปเดี๋ยวต้องให้พี่ซีมาเล่นบ้าง
พี่ซี่มาเล่นว่ามันหยดแมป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 
คำถามต่อไปครับ โดนัลด์ทรัมป์ เป็นประธานาธิบดีคนที่เท่าไหร่ของอเมริกา
อ่ะยากแล้ว
ระหว่าง สี่สิบ หรือ สี่สิบห้า
สี่สิบ
สี่สิบ เป็นคำตอบที่ผิดครับ
น้ำมะเขือเทศ คือไหนอันนี้เหรอ
ยังโอเคเนี่ย เออแต่มันดูสดชื่นดีนะ
ใช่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 มันจะได้ fresh จะได้ fresh
มันดูออร์แกนิกดีนะ ผมว่าโต๊ะพี่เนี่ยไม่พร้อมแข่งคู่สองเราเอาจริงนะ
โอ้ยเร็วมากะทิเข้าตากูแล้วมา
คำถามที่สี่ พิธีคืนเกาะฮ่องกงให้แก่จีน เกิดขึ้นเมื่อปีใด ระหว่าง สองห้าสี่สอง หรือ สองห้าสี่ศูนย์
มันเป็นพอสอเนี่ยแม่งเลยยากรู้ป่ะ สี่ศูนย์
อ่ะ สองห้าสี่สอง
รู้เหรอ
ผมว่าถูก
เดา
ผมว่าถูก
เป็นคำตอบที่
ไม่ถูกก็ผิด
ผิดครับ
<laughs> เวรกรรม น้ำมะนาวเอ้ย
นะ หนึ่งสอง
แล้วคนที่หัวเราะมากสุดคือคนคิดเกมว่ะยังไงวะเนี่ยฮะ
คำถามสุดท้ายครับ
ไง
ทำไมมันเละฝั่งเดียวเนี่ย เฮ้ยสุดท้ายแล้วเหรอ
สุดท้ายแล้วพี่
นีลอาร์มสตรอง เหยียบดวงจันทร์ครั้งแรกเมื่อปีใด
โอ้ยมันพอสออีกแล้วนี่หว่า
ระหว่าง สองพันห้าร้อยสิบสอง หรือ สองพันห้าร้อยยี่สิบ
สิบสอง
ถูกต้องครับ
จริงๆมันต้องแบบ สองพันห้าร้อยสิบสอง หรือ สองพันห้าร้อยสิบสาม สิบสี่ ไม่ใช่ข้ามไปยี่สิบ
พี่คิดช้า
เอาเหรอ
โจ อ่ะพี่อยากให้โดนมุมไหนอ่ะพี่ชี้ชี้ชี้ทิศทาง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 ต้องหัวเท่านั้นเหรอ
ต้องหัวหัวหัว
โอ้ยอย่าใส่หูเลย
อ๋อ
นับก่อน
อย่าเทใส่หูเลย
อ่ะ
ก้มต่ำๆหนึ่งสอง สาม
อีลงคอ
You just have to say that you're fine when you're not really fine.
อุ๊ยรู้สึกเหมือนสวมวิกเลยอะ เหมือนใส่หมวกนะเหมือนใส่หมวก
อ่ะคือ ตึง
แม่ เอ๊ะเละนะเนี่ย อี พี นี้เนี่ยเละนะเนี่ย
พี่เจมรู้สึกไงบ้างโดนขนาดนี้
ก็จริงๆจริงๆนะหิวแหละ ก็หิวแหละแล้วก็
คิดว่าตอนที่มาครั้งแรกอะคิดว่าจะโดนขนาดนี้ไหม
ไม่มาไม่มาแล้วแหละ
ไม่ตอนแรกเขาบอกแค่ว่ามันจะเปียกให้เตรียมแบบเตรียมเปียก
แต่เอ้ยเลอะนะเจี๊ยเออเจี๊ยบเลอะนะ
พอสักพักเริ่มเปลี่ยนมาเป็นเลอะ
มีอะไรจะฝากถึงคู่ต่อไปไหม
ก็จริงๆอ่ะตัวตัวแรงๆก็น้ำมันนะนะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันใครโดนก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันแถมขอเผื่อเผื่อแล้วกันเผื่อ
บาสมีอะไรจะขอโทษพี่เขาไหม
ครับขอโทษด้วยครับพี่
ยินดีครับยินดี
ครับสิ่งใดที่ล่วงเกินไปเป็นเพราะพี่ซีนะครับ
ครับ
เห็นคู่เมื่อกี้แข่งเรารู้สึกไงบ้าง
อยากกลับบ้าน
ไอเขาแข่งกันไปเท่าไหร่ตอนเนี้ยเหมือนอ้วกเหมือนอ้วกอยู่ข้างล่างอ่ะ
อยู่ไม่ได้อะตอนเนี้ย
คิดว่าความฉลาดของเราอะอยู่สู้เมย์ได้ไหม
โอ้ย
เคยติดศูนย์มาเอาพูดง่ายๆเออ
กูก็เคยติดศูนย์อ่ะ แล้วปัญหาชาวต้องคือต้องใช้วาดภาพด้วยเหรอหรือไง
เขียนเหรอ
เขียนด่า Producer
เอาได้
มันคือชาวคำนวณ
ชาวคำนวณด้วย
คำนวณ แล้วกูจบศิลป์ภาษามากูเลี่ยงเลขมาทั้งชีวิต
แล้วกูติดศูนย์คณิตแคลคูลัสนี่กูยิ่งหนีเลย
มึงมีโอกาสพอมึงเรียนสายนี้มามันน่ะ
การเรียนสายวิทย์คณิตไม่ได้บอกว่าเราจบมหาลัยแล้วเรายังจำในมัธยมได้นะพี่ซี่เอาดีๆเอาดีๆ
พอไหม
ไม่พร้อมเลยเปล่า
ไม่ได้
เอาเหอะเอาไงเอาเหนียวไปหมดเลยขนาดยังไม่ได้เล่นนะเนี่ย
อ่ะมา
ในจำนวนตั้งแต่เลขศูนย์ถึงสี่สิบ มีเลขสามทั้งหมดกี่ตัว
จับเวลาสิบวิ
ศูนย์ถึงสี่สิบใครตอบก่อน
ไม่มี
ผิด
คิดยังไงเนี่ย
ศูนย์ถึงสี่สิบมันไม่มีเลขสามได้ไงอ่ะ
สี่ตัวดิ
เลขซ้ำ
ศูนย์ถึง
สาม
เลขสาม
อ้าวได้ยินเป็นเลขซ้ำ
ฟังผิดแล้วทุกคนได้ยินเป็นเลขสาม
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่แฟร์ได้ยินเป็นเลขซ้ำโอ้ยอะไรวะโดนเลยอ่ะ
ได้เลขสาม
เฉลยดิดิ
เออใช่เลย
เฉลยคือมีทั้งหมดสิบสี่ตัว
สามสิบสาม
มีอะไรบ้าง
มึงมึง
สามสิบสามยี่สิบสาม
อืม
สาม
สามสามแล้วก็ตั้งแต่สามหนึ่งถึงสามเก้าไง
อ๋อ
อ้าวตอแหลแล้วบอกไม่เก่งเลขตอแหลมากตอแหลสุด ตอแหลมาก
เดี๋ยว เดี๋ยว เต้าหู้ไข่ ทำไมน้ำมันไม่ออกวะ
สบายสบายอยู่สบายอยู่เอามามามา
ไป
เอ๊ะโอ๊ย
วนสามรอบวนสามรอบเหมือนตะเกียง
แล้วคือกูต้องห่วงกระดาษด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวก็ดัดเปียกระวัง
อ่ะ
คำถามต่อไป ถ้าสามสิบเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งฟุต แล้วสองฟุตจะมีกี่นิ้ว
สิบนิ้ว
สองฟุตเท่ากับสิบนิ้ว
สก้อนนิ้วเท้าเองสองฟุต
เออ
น้ำมันพืช
ตัวแรงๆก็น้ำมันนะนะ
นี่มันเทเองกับมือด้วยนะเว้ย
เอาที่ช่วยไว้
เอาไหมเอาไหมดูไหม เหมือนลาดน้ำมันตะเกียงเนาะทำบุญวัดอ่ะ
เออ
เออวันนี้มึงได้บุญ
เอาเอาเทียนเอามาเอาเอาไฟมาจุดดิ โอ๊ย
ไม่รู้จักได้ไงวะ
พร้อม คำถามต่อไปคือ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเขียนไว้เลย
บวกกันได้เท่าไหร่
หนึ่งถึงเก้าเขียนไว้ ให้ใส่เครื่องหมายบวกหรือลบได้เพียงสามครั้งแล้วได้ผลลัพธ์หนึ่งร้อย ใส่แค่สามครั้งให้ได้จำนวนร้อยหนึ่ง
มันเป็นชาวอ่ะ
มันใช้เวลา
เออมันใช้เวลา
มันต้องใช้เวลา มันต้องสุ่มอ่ะ
นี่คือจะไม่มีใครตอบเหรอ
ไม่ต่อปล่อยชุบ
จะยอม ถ้ายอมปังฉุบนะ
ปล่อยชุบได้ ขอเฉลย ขอเฉลย
อ่ะอะไรกัน
อ่ะเฉลยลองบวกดู
อืม
หนึ่งสองสาม
อืม
ลบสี่สิบห้า
ลบสี่สิบห้า
ลบหกสิบเจ็ด
ลบหกสิบเจ็ด
บวกแปดสิบเก้าก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หนึ่งร้อยก็หนึ่งร้อย
ไม่คิดเลย มา ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
แน่ประนอ
น้ำจิ้มไก่
แน่
คน มึงแค้นกูปะเนี่ย
กลางหัวกูขอเน้น
ไม่กากได้ปะ
โอ้ยแล้วแต่มึง
มึงจะเอาแต่ข้างหน้าเหรอเมย์
ได้แล้วแล้วแต่ แล้วแต่เมย์
ร้อนนะมึง
จริงๆต้องสระด้วยเออต้องสระผม save save
ตอนนี้รู้ปะได้กลิ่นเหมือนน้ำจิ้มไก่ที่อยู่ในขนมตอนเด็กอะ
อ๋อน้ำจิ้มไก่นี่ไงที่อยู่ในขนมอะไรนะขาไก่ขาไก่
ไก่ย่าง
ขอลูกชิ้นหน่อย
ถ้าคุณมีแม่ไก่สามตัว วางไข่สามฟองภายในสามวัน
เออ
แล้วถ้าคุณมีแม่ไก่สิบสองตัวจะวางไข่ได้กี่ฟองภายในสิบสองวัน
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ผิดสี่สิบแปดฟอง
ทำไม
จำไม่ได้ คำเฉลยอยู่ข้างล่าง
น้ำมะพร้าว
แมงลัก
น้ำมะพร้าวอะไรวะ
แมงลัก
นี่วุ้นมะพร้าว
วุ้นมะพร้าว
อ๋อวุ้นมะพร้าว
คือก็ว่าอยู่ไม่มีน้ำมะพร้าวนี่หว่า
โอ้โหตัวนี้ตัวแรงเลยมึง
บอกเลยว่าแรง
แรง
แมงลักแม่งติด
โอ้โห
ติด
บอกเลยทั้งหมดเนี้ยอันเนี้ยแรงสุดเพราะอะไรวะเพราะมันหมดอายุ
อืมมันหวาน
ไม่เป็นไรไม่ได้กิน
มือมันหวาน มือมันหวาน
เอองั้นมึงกินไปเลย
ไม่เป็นไรหรอกนะ
นี่เหมือนสงกรานต์เลยอะ
เดี๋ยวมันไม่มีซีนเดี๋ยวไม่มีซีน เออกูกินด้วย อร่อย
เอออร่อย
อร่อยข้อสุดท้ายมา
ห้องห้องหนึ่งมีพี่น้องหญิงสาวอยู่ด้วยกันห้าคน เอมิลี่กำลังอ่านหนังสืออยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่กระดาษมึงยังมีที่ว่างให้กู
มี
เอมิลี่อ่านหนังสือบาบาร่าทำอาหารอยู่เคที่กำลังเล่นหมากรุกส่วนเจมี่กำลังซักผ้า
อืม อืม อืม
คำถามคือคนสุดท้ายที่เหลือทำอะไรอยู่
มึงขอโทรศัพท์หน่อย โทรไปหามันดิ
นั่งดูทุกคนทำ activity ของแต่ละคน
คนสุดท้ายคือกำลังเล่นหมากรุกกับเคที่เพราะว่าหมากรุกมันต้องเล่นสองคน
เขาเล่นในคอม เขาเล่นในคอมแล้วเดี๋ยวนี้หมากรุกใครเล่นบนกระดาน
คือวันนี้นะจริงๆอีเมลมันไม่ได้
มันไม่ได้จะเล่น
ไม่หวังจะมาเล่นด้วยนะ
เออ
แต่โดนเยอะสุดอ่ะ
บอกวันนี้แล้วบอกแล้วว่าเออไม่อยากเล่นเป็นเมนไม่อยากเล่น
มันเป็นเมนเป็นเมน
อยู่พร้อม
ไม่ชอบซอสมะเขือเทศที่สุดในโลกแล้ว
อ้าวสรุปคือกูโดนด้วยมันเล่นออนไลน์กูก็ผิดเหรอ
มันเล่นอะไรบ้างอะไรหรอ
ยกประโยชน์ให้จำเลยได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
เอา
เดี๋ยวกูป้ายป้ายหน้ากูก็ได้อ่ะ
อะไรวะยกประโยชน์ให้จำเลยดิ
มันหมดอายุแล้ว
ไปยังชม
ยานเย็นยาวปากกระเป๋ายิงชุบชุบ ชุบ
มึงโดน
ทุ่มเท
เอ
ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ทำไมต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันก็ไม่รู้
เอาจริงนะวันเนี้ยคือบอกกันเลยตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่อยากเล่นเลยอยากช่วยช่วยจัดของช่วยไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใครเป็นคนคิดของ
ไอยู
ใครคิด
ใครคิดว่าของจะซื้ออะไรบ้างอ่ะใครเป็นคนคิด
Producer
มึง มึงคิด
อย่าลืมนะครับใครชอบ อี พี นี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยอย่าลืมนะติดตาม Met หนึ่งศูนย์เจ็ด ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามอ่า channel ของเราไว้ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย
อย่าพูดเยอะ เหนียว